สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองนะจ้า สุรินทร์เมืองช้าง ช้างใหญ่ ผ้าไหมงามใบขลาจ้า ผัดกะเพราไก่ กะเพราพริกแห้ง พริกแห้งพริกสดปนกัน กำลังขั่วบักพริกอยู่เด้อ สิกะสิจามอะจ้อยซะเนาะนี่ นั่น นั่น ใกล้ละ ใกล้จามละ ขั่วบักพริกอยู่ ผัดบักพริก เอา เนี่ย กำลังผัดอยู่เด้อจ้า จะอันผัดยามใดก็จามว่าซั่น เอา กำลังผัดอยู่ เอา ให้เพิ่นผัดให้เบิ่ง หนูก็มีหน้าที่ถ่ายวิดีโอ <laughs> คันเฮ็ดกับข้าวแนวนี้ก็ให้แฟนเฮ็ดให้กินเนาะ <laughs> ขั่วพริกกันเนาะ นี่เด้อจ้า วิธีเฮ็ดเพิ่น <laughs> เปิดให้เบิ่ง ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันหอม บ่ได้ฟ้าวใด ผัดบักพริกเนี่ย ผัดบักพริกเนี่ย ตัวอย่าฟ้าวเด้อ วิธีผัดอะ เคล็ดลับของผัวเฮาน่ะ <laughs> เพิ่นบ่ได้ฟ้าวใด เพิ่นผัด คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนมันหอมนี่นะ ใจเย็นๆ เห็นไหม รสชาติของผัดกะเพราเพิ่นสิบ่คือผู้อื่นดอกเนาะ ค่อยๆ ผัด คนไป คนไปจนหอม เอาเด้อค่ะ แล้วพริกหอมแล้วเพิ่นก็เอาไก่ลงไป เอาไปคนใส่กัน คนไปเรื่อยๆ เนี่ย ผัดบักผัก ไอ้ผัดไก่ <laughs> เริ่มไอแล้ว บ่เป็นหยังดอก ก็มีน้ำตาลเด้อค่ะ เครื่องปรุง มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีอันรสผงปรุงรส รสดีเนี่ย อิหยังก็ได้ รสดีข้างนอกอิหยังก็ได้ ใส่โลด แล้วแต่มัก แล้วก็น้ำมันหอยเพิ่น เครื่องปรุง สิมีส่ำนั่นล่ะ บ่มีหยังหลายดอก น้ำปลา ปรุงเอาเด้อ เอารสชาติที่ต้องการนี่แหละ มักรสใดก็ใส่จั่งซั้นแหละค่ะ แต่ของเฮาก็แล้วแต่หมูแต่เนื้อเนาะ คันผัดเป็นกิโลก็ใส่หลายเติบ คันผัดบ่หลายก็ปรุงเอาเนาะ เนี่ย เพิ่นสิขั่วจั่งซี้ก่อน แล้วน้ำมันหอยเพิ่นจั่งสิใส่แม่นบ่พ่อ น้ำมันหอยใส่นำหลังเนาะ หยอดน้ำจักหน่อยเด้อจ้า เร่งไฟขึ้น เร่งไฟขึ้นแล้วบัดนี้เนี่ย ขั่วไก่ให้มันสุก
เอาสีซะหน่อย
ใส่ซีอิ๊วดำน้อยนึงเด้อจ้ะให้มันมีสีสีนิดนึง นั่นเห็นบ่ <laughs> เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ตัวละ แต่เสื้อว่าผัด กะเพราผัดน้ำใดนะ <coughs> ลูกก็สิมักกิน บ่แม่นเต้าลูกอย่างเดียวได้ลูกสะใภ้ลูกเขยลูกสาวนี่มักมัก เวลาเพิ่นมาเนี่ยต้องผัดให้เพิ่นเทื่อละ กล่องหนึ่งอ่ะเป็นครึ่งกิโลเพิ่นผัดให้กลับบ้าน <laughs> เอาไปกิน <laughs> คั่วไปเรื่อยๆให้น้ำมันแห้ง
อะไรแล้วก็รวนให้แห้งหน่อย
กำลังร่วนให้มันแห้งเด้อจ้ะช่วงที่ผัดไปอ่ะผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆใส่น้ำใส่หยังเข้าไปปรุงเครื่อง พอปรุงเครื่องปุ๊บเนี่ยมันสิมีน้ำออกมาแม่นบ่ พอมีน้ำออกมาปุ๊บเนี่ยเพิ่นก็สิเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นร่วนไก่เพิ่นว่า <laughs> นกก็จักสิเว้าจังไดดอกเพิ่นร่วนไก่ให้มันน้ำมันซึมเข้าไปน้ำไก่น่ะนะให้มันหอมเห็นบ่
ให้น้ำมันงวด
ให้น้ำมันงวดลงไป
น้ำไก่มันออก
ให้น้ำไก่มันออกมาหลายแล้วบัดนี้ก็สิ เคี่ยวไว้จักหน่อยนึงให้น้ำมันงวดลงไปนะอันนี้ก็ซิมเบิ่งว่าสิเอารสชาติแบบใด ก็เตรียมกะเพราแล้วละย่อมาเบิ่งเหมือนกะเพราอะ แล้วทีนี้ขั้นตอนเพิ่นก็สิเดี๋ยวเพิ่นก็ใส่กะเพรา ใส่น้ำมันหอยละจ้าน้ำมันเริ่มแห้งละเพิ่นก็สิใส่น้ำมันหอยเห็นบ่สูตรเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิใจเย็นเย็นเลยบ่ได้ฟ้าวได้หยังได้ค่อยๆคั่วค่อยๆผัดไปนะ แต่ว่ามันแซ่บ สูตรเนี่ยเฮ็ดยามใดก็หมดนะแม่ อย่าใจร้อนเวลาเฮ็ดกับข้าวคัน เฮาเฮ็ดกินเองน่ะเพิ่นเริ่มใส่ใบกะเพราละน้ำมันงวดลงไปก็ใส่ใบกะเพรา <laughs> เนี่ยเคล็ดลับของบ้านป้ารองเด้อจ้ะมันเป็นสูตรอาหารของบ้านป้ารอง ที่ว่าเฮ็ดยามใดลูกเต้าก็ กินมักขนาดจังซั่นนะ บางเทื่อ มันหมดน่ะนะตาลิโตนลูกไปซื้อกะเพราอันตามทั่วไปมากิน กินไปนำจ่มไปนำว่าพ่อ หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอมาพ่อก็ผัดให้อีกจังซั่นนะ ซื้อมาแล้วบ่ถูกใจตาลิโตนลูกก็ต้องมาเฮ็ดให้ <laughs> เฮ็ดจังซี่อะ โอ๊ย มื้อเดียวก็หมดแล้วนะพ่อเนาะวันหนึ่งอะ เช้ากลางวันเย็นเพิ่นกินน่ะลูกกินน่ะข้าวเดียวก็หมดละ เนี่ยได้ค่ะใส่ผักก็ค่อยๆผัดบ่ต้องใจร้อน ผัดไป เดี๋ยวเด้อจ้าเนี่ยใกล้ใกล้แล้วล่ะ เห็นนะเพิ่นสิค่อยๆตะล่อมตะล่อมผักของเพิ่นใส่ให้มันทั่ว ให้มันทั่วไก่เพิ่นให้มันหอมจังซั่นนะเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยเห็นบ่ ขัวของเพิ่นไปแล้วจ้อย <laughs> เป็นตากินบ่จ้า ผัดกะเพราเด้อ อ้าว แล้วละจ้า ผัดแล้วจ่อยใส่ถ้วยเถอะวะ เอา <laughs> สองคนผัวเมียเฮ็ดกับข้าว ป้ารองเด้อเม้ามอยกับป้ารอง นี่คุณสามีผัดกะเพราให้กิน งามบ่ ตัวเคาะกระทะกระปงกระเปงเอ้า งึกงึกงักเพิ่นว่า <laughs> มันเป็นงึกงึกงักกันเลยกินผัดกะเพรา <laughs> มาผัดกะเพราผัดเอง ผัดค่อยๆผัดตะล่อมตะล่อมผัดไปเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งล่ะเด้อแล้วก็กินให้เบิ่งเดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง <laughs> งึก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 งักงักงึกงักงักเพิ่นว่าจังซี่มันต้องถอนจักสิถอนอีหยังเนาะผัดกะเพราจับขนาด ผัดเอง ไปหาไก่หาหยังมาผัดเด้อจ้าหาหมูหาหยังมาผัดก็ได้ สูตรของบ้านป้ารองลูกเต้ามักกินน่ะนะก็เลยว่า ผัดยามใดก็หมดบ่เคยเหลือจักเทื่อเนี่ย ถ้วยบักใหญ่หนึ่งมาเด้อกินนำกัน <laughs> กินให้เบิ่งเด้อกินให้เบิ่งนี่ ผัด <laughs> รสจัดแห้ง จังซี่มันต้องถอนเบิ่นว่าถอนหยังล่ะ ถอนกะเพรา <laughs> เด็ดสลัดแตว <laughs> ดอกพริกน้ำ ตื่นเลยสวงวะสวงวะ <laughs> ฝีมือคุณสามี <laughs> กินจ้ากิน ผัดแล้วก็มากินให้เบิ่งเนาะ แซ่บอีหลี <laughs> โอ้ยรสจัด อันนี้จี๊ดจ๊าดจับตะแนวเลย กินไปจี๊ดไป แต่มันก็ตื่นได้ล่ะน่ะมันต้องถอนเขาว่าฟังไปกินข้าวไปฟังเพลงไปเนาะ <laughs> แซ่บจ้าแซ่บมาแซ่บนำกัน ผัดกะเพราสูตรบ้านป้ารอง คือบ่คือหมู่คือพวกก็ดอกเนาะ ช่วงโควิดเขาบอกว่าให้กินพวกกะเพราพวกสมุนไพรพวกผักพวกหยังจั่งซี้ หามาเฮ็ดกินเด้อจ้ะ มีหยังเป็นสมุนไพรเป็นหยังอะ พยายามนึกถึงอาหารสไตล์นี้ไว้ แล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะ ผัดให้เบิ่งแล้ว กินให้เบิ่งแล้ว กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สิได้เฮ็ดต่อไปเด้อจ้า เพื่อสุขภาพ ดูแลร่างกายดีๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วง